การอ่านข้างในเพื่อที่จะมาตีความเพื่อที่จะ มาทำความเข้าใจกับมัน หรือเพื่อที่จะสื่อสารมันออกไป นี่คืออ่านที่หนึ่ง <laughs> อ่านที่สองคือการอ่านสัญลักษณ์ อ่านสัญลักษณ์อ่านอักษรคือสัญลักษณ์ ฉะนั้นสิ่งที่อยู่ ในหน้าหนังสือเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ มันคือพยัญชนะ มันคืออักษร มันคือคำ มันคือประโยค มันคือเรื่องราว มันคือนิยาย มันคือเรื่องสั้น มันคือบทกวี อันนี้คือสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ที่เราอ่าน อ่านมันเพื่อที่จะเข้าใจ อ่านมันเพื่อที่จะ ตื่นตัว อ่านมันเพื่อที่จะมีขวัญและกำลังใจ อ่านมันเพื่อที่จะเรียนรู้ อ่านมันเพื่อที่จะสนุก อ่านมันเพื่อที่จะ ทำให้ชีวิตดีขึ้นอะไรต่างๆ อันนี้คือการอ่านสัญลักษณ์ อ่านที่สอง ส่วนการอ่านที่สามครับ คือการอ่านโลก อ่านทุกอย่างที่อยู่รอบตัว เราเดินออกไปนอกบ้านดวงอาทิตย์ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมา เราอ่านปรากฏการณ์ของมันนี่คือการอ่านโลก ฟ้า